ไฟฟ้าทุ่มแบนจากกระเช้าศูนย์สอง
ตอบกระเช้ารับสอบ
กระทุ่มแบนครับตอนนี้กระเช้าศูนย์สองอยู่ที่โรงแรมนิวยอร์กอินแล้วครับเดี๋ยวจะทำการปลดฮอตไลน์ให้ที่หน้างานไซต์ก่อสร้างโรงเหล็กนะครับเดี๋ยวติดบ้านและวงจรปิดถนนนะครับ
ทราบทราบสองจอนะติดป้ายติดถนนนะ
ต้องครับสองสองวงจรเลยครับ
ทราบทราบสุรภาพส่งจากไฟฟ้าทุกแบนครับ
โอเคเย็นขึ้นยัง รอสักครู่นะจะตั้ง manual ให้ตอนนี้เราอยู่ที่หน้างานโรงเหล็กนะครับ เขากำลังจะก่อสร้าง โรงเหล็กนะครับเป็นโรงงานอุตสาหกรรมทีนี้เขาจำเป็นต้องปลดไฟแรงสูง ยี่สิบสอง เค วี เขาก็เลยมาดำเนินการประสานงานกับทางหน่วยงานเรา หน่วยงานทำเอกสารให้เขาเสร็จชำระค่าบริการเสร็จ เราก็มาดำเนินการปลดฮอตไลน์ให้เขา ก่อนที่จะปลดฮอตไลน์เนี่ย เราจะต้องวิทยุขอตั้ง manual กับศูนย์สั่งการนะครับหรือที่เรียกอีกอย่างหนึ่งว่า อี โอ อี โอ ก็จะประสานงานกับศูนย์สั่งการที่เขตนะครับซึ่งอยู่ที่นครปฐม ก็จะตั้ง manual ให้นะครับ
ไฟฟ้ากระทุ่มแบนครับ feeder สาม feeder เจ็ดสถานีกระทุ่มแบนสี่ถูกตั้ง manual เรียบร้อยครับ รับทราบสู่รับทราบขอบคุณครับกระเช้าศูนย์สองจากทุ่มแบน
กระเช้าศูนย์สองตอบกระทุ่มแบนครับ
feeder สาม feeder เจ็ดทุ่มแบนสี่ตั้ง manual เรียบร้อยครับปฏิบัติงานได้เลยครับ
รับทราบครับเดี๋ยวปฏิบัติงานเสร็จวิทยุหาครับเมื่อเราตั้ง manual เสร็จเราก็จะวิเคราะห์จุดอันตราย เค วาย พี แล้วก็ทำงานนะครับ